แวะทานข้าวนะครับ อยู่แถวแถวที่พักนะครับ
กินหยังกินหยัง มีส้มตำบ่จ้า
ส้มตำ เอาส้มตำ
ตำหยังเอาตำหยัง ตำหยังจ้าตำหยังจ้า
ตำทะเลไหมแม่
เชิญค่ะ คุณแม่ติ๋มค่ะนั่งค่ะนั่งนั่งนั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<coughs>
เอาเอาตำทะเล
ตำทะเล
ตำทะเลสองใช่หลังมีกระดาษบ่
นี่กระดาษเมนูไหมครับ
ตำทะเลสอง
ตำทะเลสอง
อะไรอีกก้อยต้มก้อยต้มลาบก้อย
ยี <laughs> ตาบ่มื่นเหรอ
ต้มลาบอิงกินหยังอิง
ตำ
แม่เอาตำทะเลเหรอ
ตำทะเล
ต้มลาบก้อยเอาตับหวานตับหวานสองกินอยู่บ่ตับหวาน
ตับหวานสอง
ป้าเมนูคือหลายแท้
แล้วก็
ออมแกงออมเนื้อ
แกงอ่อมเนื้อ
สอง
ขอถ่ายรูปกับน้องเขาได้ไหม
<laughs> น้องบ่ทันได้ตื่นอยู่
ได้ค่ะ ได้ขออนุญาตตาม
<laughs>
หน่อยหน่อยเดียว
ขออนุญาตมื่นตาก่อนนะ
ขอขอขออนุญาตหน่อยเดียวค่ะ
พี่เจ้าของร้านเป็น เอฟ ซี น้องนะครับ
อ่า
ได้เยอะ
<laughs>
ข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียว
หนู
แกงอ่อมเนื้อ
หนูหัวจะเบิ่ง TikTok
ด้วยใช่ไหม
TikTok ได้ที่ดิน
สอง
สอง
แต่ว่าจำน้องเขาได้
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เอาอย่างละสองบ่อิ่มบ่อิ่มกันบ่
ข้าวเหนียวมันเป็นจิบเล็กใช่ไหม
ข้าวเหนียวมันเป็นกระติบบ่จ้า
ข้าวเหนียวมันเป็นห่อละสิบบาทไหมต้องนั่งดูเลยกันนะนั่งทาง
อ๋อเอาคนละห่อไปเลย
อืม
นี้เลย
สองสาม
ถ้าบ่พอจั่งสั่งมาอีก
แม่
นั่งทางนี้
เอาขนมจีนเปล่า
แม่
อันหนึ่ง
อันนี้กระดาษทิชชู่ตรงนี้
วันนี้จะกินตับหวานนะครับ
เอาเป็นหยังต้องจับกล่องสั่นสั่นทดๆๆอยู่ไส
<laughs> ตับหวานแม่หน่อยเป็นเมนูแนะนำ
พี่อิงคะถังขยะไม่พอ
อยากค่ะ
ถังขยะอยู่ตรงไหนจ๊ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
คุณพี่เจ้าของร้านสวยมากเลยครับ
จริงเหรอ
<laughs>
ใส่จริงเหรอคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแรกนี่ เด่นแน่นี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวแรกนี่สิไปเบิ่งเด้อ
โอเคครับ <laughs> ได้ครับได้
ไปล้างร้านได้บ่
ถ้าเอาแม่จับอันนั้นสั่นเลยสั่นอยู่ สั่นสู่ สั่นหิว
มือใหม่มือใหม่มือใหม่
ยูทูบเบอร์
มือใหม่อันนี้มือใหม่
ช่องอะไรนะครับพ่อ
ช่อง พ่อแม่อุ๋งอิง
ฝากร้านแน่ฝากร้านแน่
ลำเพลิน Official
เออฝากติดตามด้วยนะ
ครับ ฝากติดตาม
ครัว
ครับ
ด้วยครับฝากติดตามด้วยครับ
นภัสแซ่บแปดแปดแม่นบ่
แมน
ครัว
มากินอาหารเด้อจ้ามื้อนี้เด้ออยู่ครัวนภัสจ้า
ครัวนภัสแปดแปด
เออ ที่ที่ทีมงานเพชรบ้านแพงเขามานั่งกินค่ะ
พี่น้ำปั่นแท้
ในป้ายอะไรอ่ะเหล้าปั่น <laughs> แม่
นับ
เป็นใครน้ำปั้นแหละแม่
ติ๋ม แม่ติ๋มเฉย
แม่ติ้มกินน้ำหวานบ่
แม่ติ๋มกินน้ำหวานบ่
แกงแม่ติ้มบ่
แม่ติ๋มไปใส่เข้าห้องน้ำบ่
แม่ติ๋มของน้ำครับ
เนื้อแดดเดียวเนาะ
เอ้าแม่นรถเฮาบ่นั่นผู้ใดขี่ไป
ไม่ใช่
<laughs> เออ
คือคือกันแท้
มาฮอดแล้วจ้ามาฮอดหน้างานแล้วจ้าตอนนี้กำลังกินข้าวเด้อจ้ากำลังสิกินข้าวจ้ากำลังสั่งอาหารกิน ข้าวรอบ บ่ายสองจ้า
รอบบ่ายสอง
ข้าวเที่ยงเด้อจ้าเด้อกินข้าวเที่ยงจ้า
วันนี้มาเจอ
เสียบอยู่เสียบอยู่ร้านนี้เสียบ
น้องลำเพลินนำโชค
จ้า มาเจอทีมงานจ้าทีมงานเพิ่นกำลังมาฮอดคือกันจ้า
น้องลำเพลินนำโชคก็มา
นั่นมาแล้วขอบคุณครับ
ขี่ตามตามพี่องค์หญิงมาเลยนะครับ เอาใครอยู่ในรถน่ะไม่ปิดประตู ครับพี่น้อง อ๋อนึกว่าไม่มีคน
เรา
โอ้ยแดดแห้งพี่น้องแดด
เราไม่ใส่มะละกอ
แดดไหม้เลยอ่ะ
แต่ไม่ใส่มะละกอ
อ้อมเป็นต้มกระดูกอ่อนได้ไหมต้มทะเล
ยูทูบเบอร์ทำงาน
มีแม่จะเปลี่ยนอ่อมเป็นอันนั้นที่แม่อยากกิน
ช่องไหนช่องไหน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ต้นช่องไหนนอนบ่
เออ
เรียนครับกำลัง
เอาไหม
เปลี่ยนเป็นทะเลน้ำข้นก็ได้
สองเลยเหรอคะหรือว่าแยกเอา
สองจ้ะ
กระดูกอ่อนไหม
สองจ้ะ
มากินเขาเนี่ยน้องน้อยตอกมาสักขาเลยมาหาผู้ใจด้วย
มันมมันมันอยู่วัดเนาะมันบ่มีหมองอยู่นะ
เนี่ยแดดโอ้โห
ขี่เข้าไปโอ้จะอยู่หม่องใดเนาะบัดนี้
สุดยอดเลย
ขี่เข้าไปในวัดขี่เข้าไปในวัดหมามาออกมาเป็นร้อยเลย
แม่ยังนั่งไปไร
นี่ก็นั่งทางสูง
เข้าไปในวัดเราสิไปพักอยู่ในวัด
เอาน้ำ
มันบอกคือวัดป่าแถวบ้านเรานี่
น้ำเปล่า
แม่น
ก็มีขวดไง
เอาเป๊ปซี่สิล่ะขวดใหญ่
โอ้ยแดด
มีเป๊ปซี่
ถ้ามันยืนสองขาน่ะมันผู้ใหญ่กว่าแม่อีกได้หมาเนี่ยน่ะ
เป๊ปซี่หน่อยนะครับ ครับ
แม่ท่านอยู่เยอะ คือบอกเรื่องเยอะมากเลยว่ะ
ฮะมีอยู่บ่แนวกินเรา มีอยู่บ่
ไก่จไก่จ้อไงจ้อกับ
หาพ่อแล้วบ่
อะไรฮะ
หาพ่อแล้วบ่
ยัง
เออ
เอ้า
อยู่ไสล่ะ
ผมกินแล้วกินเรียบร้อยแล้ว
พี่ยื่นเห็ดพุ่มเบิดเด้
หาเมียมาสักผ้าอยู่
ไม่มี
ผ้าครับเอาผ้าแล้วผมมา
ฮะ
จ้อบ่มีมีแต่อั่นมีแต่ไก่
อัน
เอาพี่เอาไปเสี่ยงใส่สัน
ว่าเสียย่างขึ้นแล้วมันไกลเติบเดี๋ยวก็นอนเอารถมาเลย
ซื้อมามันมีสามห่อไหม
กินแล้วครับ
มันมี
ไม่มีไก่จ้อไม่มีแม่ติ๋มไม่มีไก่จ้อใช่ไหม
มัน
มีมีกับจอย
อย่างข้างว่า
เอาเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เอามาไหมล่ะ
เอ๊ะมาใส่ไหลเฮาเด้อ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ทันมีผู้ใดมาเพราะพอดี ถ้าขี่รถออนอยู่อยู่
ได้ครับได้มาก่อน มาแล้วเราไปพุ่นเราไปได้โคราช
เราไปหาบอลทาง
บอกเราไปธุระไปซื้ออย่างเรา
จะได้รีสอร์ทอยู่ข้างในไว้อาบน้ำ
พอดีนอนนอนขึ้นรถเอา
ระหว่างรอเมนูนะครับ
มานอนมานอนดาวอยู่ห้อง
ก็เอาไอ้
จ้า
ก็เอา
เรื่องดูครับก็อยู่เรียนตากันตอนนี้เนาะ
สวัสดีครับ <laughs>
จะไปสิทายไผเด้องานนี่เด้อ
มามามากินข้าวนำกัน
ครับผมเอาได้ครับเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
แกแกแก
สวัสดีค่ะแม่ติ๋ม กุสุมาลำเพลิน Official เอาลูกอ่ะ
เอา
เดี๋ยวเมนูอาหารมาแล้วเราค่อยดู
ที่อยู่ใส่
ในคลิปต่อไปเลยนะครับ ฝากช่องพ่อ พ่อแม่น้องอุ๋งอิงลำเพลิน Official นะครับ
ฝากนี่เด้อจ้าเด้อ
แล้วก็ช่อง
เกาะติดอุ้งอิงลำเพลิน Official ค่ะ
ครับ
ช่องนู้นด้วยช่องนู้นด้วย
แล้วก็ช่อง
อันนี้กุศมาลำเพลิน
อันนี้ช่องนี้ล้ำเพื่อนแล้วครับ ล้ำมูแล้ว
ช่องแม่นั่นแหละต้อง
เอา
<laughs> ต้องต้องฝากช่องแม่
มาหามาหาแม่ต้องฝากให้หมู่ด้วยนี่
แม่ต้องให้แม่ฝากให้หมู
เอาฝาก ฝากอัน เอฟ ซี แม่ติ๋มเนาะ ฝากช่องน้องชุ่ม
ครับ
ช่างแต่งหน้า
อุ๋งอิงลำเพลิน Official ครับ
อุ๋งอิงลำเพลิน Official ด้วย แล้วก็ช่อง
เกาะติดติดอุ้งอิงลำเพลิน Official ค่ะ
เกาะ อุ๋งอิงโอ้ยอุ๋งอิง
อุ๋งอิงสู่ช่อง
ได้ดาราใหม่แล้ววันที่นี่อุ้งอุ้ง
<laughs> ครับ ไปแล้วพี่น้อง